กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับครูลิขิตเหมือนเดิมนะครับ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ห้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปองนั่นเองนะครับนักเรียนครับ การที่เราจะมี ทักษะในการเดาะปิงปองที่ดีนั้นนะครับ นักเรียนก็ต้องรู้หลักการเดาะปิงปองก่อนนะครับนักเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดาะด้วยหน้ามือหลังมือ หรือแม้กระทั่งเดาะสลับนะครับ ถ้าเรารู้หลักการเดาะปิงปองนะครับ มันก็จะช่วยให้เรามีทักษะในการเดาะแบบต่างๆ ได้ดีขึ้นนะครับ นักเรียนครับ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ครูก็ได้สอนเกี่ยวกับหลักการเดาะปิงปองด้วยหน้ามือนะครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนครับ ไปกันเลย หลักการเดาะปิงปองด้วยหน้ามือนะครับ นักเรียนครับ ข้อที่หนึ่งเราต้องจัดท่าทางร่างกายของเราให้ดีก่อนนะครับ นักเรียนครับ ข้อที่สองจับไม้ปิงปองให้ขนานกับพื้นนะครับ ข้อที่สามข้อศอกตั้งฉากห่างลำตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ จุดที่เป็นแรงส่งและจุดที่เคลื่อนไหวนะครับ ก็คือข้อศอกแล้วก็หัวไหล่นะครับ ในการ ตีลูกปิงปอง หรือว่าการเดาะปิงปองนะครับ ข้อที่สี่นะครับ จุดสัมผัสลูกปิงปองตรงกลางไม้ปิงปองนะครับ นักเรียนครับ ข้อที่ห้าสายตามองลูกปิงปองนะครับ ลูกปิงปองอยู่ระดับสายตานะครับ นักเรียนครับ วิธีการฝึกนะครับ เราอาจจะไม่ต้องใช้ลูกปิงปองก็ได้นะครับ สร้างความคุ้นเคยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาฝึกกับลูกปิงปองเดาะหนึ่งครั้งเดาะสองครั้งแล้วก็จับนะครับ หลังจากที่เรามีความชำนาญนะครับ เราก็ไม่ต้องจับเลยนะครับ นักเรียนเดาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ ครั้งนะครับ นักเรียนครับ เป็นไงครับนักเรียนครับ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับนักเรียนครับ ส่วนการเดาะหลังมือก็ใช้หลักการเดียวกันกับหน้ามือเลยนะครับ นักเรียนครับ ไม่ได้ยากเลย ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ในการฝึกเดาะหลังมือนะครับ นักเรียนครับ ไปดูวิธีการฝึกพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนครับ การฝึกเดาะหลังมือก็ง่ายนิดเดียวนะครับ นักเรียนครับ เดาะหนึ่งครั้งแล้วก็จับนะครับ เดาะสองครั้งแล้วก็จับนะครับ นักเรียนครับ ถ้าเกิดว่าเรามีความชำนาญมากขึ้นนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องจับเลยนะครับ นักเรียนครับ เดาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ครั้ง นะครับ นักเรียนครับ ถ้าเกิดว่า มันเบาเกินไปเราก็เพิ่มน้ำหนักนะครับ นักเรียนครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันแรงเกินไป เราก็ผ่อนน้ำหนักผ่อนหนักผ่อนเบาให้เป็นด้วยนะครับ นักเรียนครับ อย่าลืมนำไปฝึกนะครับ นักเรียนครับ ส่วนการเดาะ ลูกปิงปองสลับหน้ามือแล้วก็หลังมือนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ให้นักเรียนนำหลักการเดาะหน้ามือแล้วก็หลังมือนะครับ มาใช้ในการฝึก เดาะสลับนะครับ นักเรียนครับ โดยเราเริ่มฝึกด้วยไม้เปล่าๆก่อนนะครับนักเรียนครับ เพื่อสร้างความเคยชิน สร้างความคุ้นเคย ในการ สลับไม้ด้วยหน้ามือแล้วก็หลังมือนะครับนักเรียนครับ หลังจากที่เราสร้างความคุ้นเคยเสร็จแล้วนะครับนักเรียนครับ เราก็เริ่มฝึกกับลูกปิงปองนะครับ โดยการเดาะ หน้ามือสองครั้งแล้วก็จับนะครับนักเรียนครับ แล้วก็เดาะหลังมือสองครั้งแล้วก็จับนะครับนักเรียนครับ หลังจากที่เรามีความชำนาญแล้วนะครับนักเรียนครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องจับครับ เราก็เดาะสลับหน้ามือหลังมือไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนครับ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกนะครับนักเรียนครับ ยิ่งฝึกซ้ำๆย้ำบ่อยๆนะครับ ก็จะเกิด skill เกิดทักษะนะครับ ก็จะส่งผลไปถึงการเล่นทีม การเสิร์ฟ การโต้คู่อะไรต่างๆนะครับนักเรียนครับ เดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้านะครับนักเรียนครับ สำหรับชั่วโมงนี้ ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักเรียนครับ